เรียบร้อยครับผม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้แรงกิลีแรงกิลี ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงก็หูครับว่าแห้ง <laughs> เออเออ ลองแรกแหกมันครับผม โอ้โหเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดจังไดระบาดยังจะดึงได้ ครับเดี๋ยวให้พี่ใหญ่เรามาช่วย โอ้ทางนี้คือลมเนี่ยทางนี้ นะครับเป็นเมืองเป็นเมืองซอยเพิ่น โอ้ ว่าเป็นหนองน้ำ ว่าเป็นหนองน้ำไง เป็นไดอีกแล้ว <laughs> ฮะ จังว่าแล้วครับบ้านนี่ จะจะขึ้นบ่ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นอยู่ดอกตีเนาะ
อ่าต้องลองต้องลอง
เป็นครับเป็นที่เรา
ดึงถอยให้ขึ้นอยู่ดอกไอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ก็ได้ครับฮะ
แล้วครับแล้วแล้ว
<laughs>
สามร้อยอะไรวะ สองมือแล้วครับ
โอ้แน่นอนด้วย
สามร้อยไร
สามร้อยไร่สองมือ
สามร้อยไรลบเลขศูนย์หลอกตัวหนึ่ง <laughs> ไปครับโอ้โห งานเข่าแล้วครับ เพิ่นว่าบ่ได้ค่าได้นี่ เพิ่นว่าบ่ได้ค่า
โอเคค่ะ
<laughs> แต่ว่าใส่สลิงมาดึง ทีมงานนี่ซ้ำนี่เพิ่นว่าบ่ได้ค่าเด้ แต่ว่าใส่สลิงมาดึงซื่อๆโอ้โหแมสซี่สี่เจ็ดคูณแปดเรา มันเป็นดินเหนียวครับมันมืนพูนเมื่อกี้มุนไปฮอดพุ่น ยืนทางนี้บ่ดีกว่าว่าไอ้ ครับ ฮะออปติมัสพราม มีรถใหญ่อยู่นะมึงอยู่ใกล้ๆกันอุ่นใจนะครับผม <laughs> สิได้สิอุ่นได้ซ้ำใดหรอก ใครดอกมาสี่คันพุ่น ดินเหนียวเป็นสี่ละ เออ เอามันจะกลับลำสิมาสิมายืนอยู่ฟังน้ำผมนะครับเพราะว่าฟังผมมันลม มันเป็นดินเหนียวครับมันเปียกมันเปียกมันกระมืนครับ มึงเอาเลยครับ สิเข้าเดือนพฤศจิกายนล่ะ มันเป็นสิเข้าไหมล่ะ มื้อนี้มื้อมื้อนี้มันที่ไหนเหรอ <laughs> มื้อนี้มื้อเลขออกตัวนี่ <laughs> หนึ่งพฤศจิกาครับมื้อนี้ คลิปนี้ถ่ายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมมึงโหลดครับยังบ่ทันละไถให้แล้วด้วยนี่ สิปลูกแก้มไดอ้อยสงสัยสิได้ปลูกหลังปีใหม่มันก็ได้บุนี่ นะครับมันเปิดนาดินบ่ทันได้อยู่ครับ
สี่ทอมาซอยครับนี่ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ สี่ท่อครับ
เอาลองมึงครับว่า เพิ่นสิเฮ็ดจังใดมันสิดึงขึ้นบ่น่าจะขึ้นอยู่หรอกครับเพราะว่ามันเมินแค่หนามันซื่อๆ เพราะว่ามันขี้ดินเข้าไปอันในเล็บมันมันก็ ซ้ำอย่างเรเดียนแล้ว <laughs> เอาครับถ่ายจะข้าวถ่ายจะข้าว เอาครับลองมึงลองมึงขึ้นบ่ ว้าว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 คันนั่นนะ เรียบร้อยครับผม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้แรงกิลีแรงกิลี ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงก็หูครับว่าแห้ง <laughs> โอ้สุดจัดสุดจัด ยังก่อน ยังก่อนไม่ได้ยินไหมยังก่อน ขึ้นอยู่ว่ะโอ้ ได้ยินว่าเจียงจอกจอก <laughs> ที่แรกก็ว่ากระจอกกระจอกกันนะ <laughs> ใหญ่หว่าดอกกระดึงขึ้นแล้วมั้งนะครับ ใครนะครับมันมีมงยืนถ้าไม่มีมงยืนก็ ก็ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตั้งใดนะครับผม เอาครับผมขึ้นแล้วครับลุยต่อลุยต่อลุยต่อครับผม